ค่ะวันนี้จะพามาดูนะคะว่าให้คนไข้ติดเตียงนะลุกนั่ง แล้วก็ย้ายจากเตียงไปรถเข็น แล้วก็ย้ายจากรถเข็นขึ้นเตียง แล้วก็พาลงนอนทำอย่างไรตามมาเลยนะคะ
One, two, three, come on!
ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ
นะคะ
อันนี้อ่อนแรง
อันนี้อ่อนอันนี้มีแรง
อันนี้อ่อนแรง
อันนี้อ่อนแรงใส่กำไลเนี่ยอ่อนแรงโอเคนะคะ งอขาชันเข่าด้าน ตรงข้ามกับที่จะตะแคงไปข้างนี้ข้างอ่อนแรงมาก่อนนะคะ แล้วก็มือข้างนี้มาอย่างนี้ให้คนไข้ข้างนี้มีแรงอยู่แล้วให้คนไข้ถีบ มาถีบตัวเองมา โอเค แล้วก็ใช้ขาข้างมีแรงเกี่ยวขาข้างอ่อนแรงให้พ้นขอบเตียงเราช่วยนิดหน่อยตรงขานะคะแล้วก็เวลาจะลุกนะคะให้คนไข้ใช้มือข้างมีแรงดัน เตียงขึ้นมาถ้าเราจะช่วยให้เราจับตรงสะบักกับตรงสะโพกแล้วกดลักษณะนี้ ข้างนี้จะกดลงกับข้างนี้ดึงขึ้นมันก็จะพลิกปุ๊บขึ้นมา เสร็จปุ๊บนะคะให้คน ถ้าเราจะย้ายจากเตียงไปรถเข็นเตียงคนไข้โดยทำมุมประมาณ 45 องศา แบบนี้ล็อกเตียงให้เรียบร้อย ให้คนไข้นะคะขยับตัวออกมาให้เท้าถึงพื้น โทษนะคะพี่ เชิบ เดี๋ยวขยับตัวออกมาให้เท้าถึงพื้นค่อยๆกระดึบก้นทีละนิดนึง ทีละนิดนึง โอเค นะคะแล้วก็ วิธีการลุกยืนก็คือให้คนไข้นะคะจัดระเบียบเท้านิดนึงนะคะไม่ให้เท้ายื่นไปข้างหน้าหรือว่าเข้าไปข้างในเยอะเกินไปก็คือให้วาง แล้วก็เวลาจะลุกขานะคะให้เราใช้ ขาของเราเนี่ย นะคะกันเข่าคนไข้ไว้นะคะแล้วก็ให้ลุกขึ้นนะคะฮึบ แล้วหมุนตัว ขึ้นมานั่ง ที่รถ โอเค ถ้าเป็นลักษณะจริงๆอ่ะ อาจจะไม่คนไข้อาจจะไม่ได้ช่วยก้าวแบบนี้เราอาจจะกดแล้วก็ ฮึบอุ้ยโทษแบบปึ๊บเลยอ่ะ
เอาแบบคนไข้ไม่ได้ช่วย ถ้าอันนี้คนไข้ไม่ได้ช่วยเลย
อาจจะมีขามือข้างนี้อาจจะจับนี้ไว้แล้วก็นี้ฮึบขึ้นมาฟึบ นี่เลย จะไวหน่อย เขาเรียกอุ้ยเขาเรียกไพวอตฟึบหนึ่งเพราะว่าใช่เพราะไม่งั้นเพราะว่าถ้าเกิดคนไข้ขาไม่เขาไม่ได้มาช่วย
ต้องไว แล้วถ้าอ่อนแรงสองข้างประมาณนี้ไหม
อะไรเรามากก็จะ แต่ว่านั่งได้ใช่ไหมคะ
อ่อนแรงท่อนล่างหรือไม่มีแรงเลยพอมีแรง
อ่อน เลย ถ้าพอมีแรงก็คล้ายๆนี้ให้เขาเกาะช่วยเราเกาะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็คือ เลือกข้างที่แข็งแรงมากกว่านะเอานี้ไปไว้ข้างนั้นแต่ถ้าเป็นพาราไลซ์ครึ่งล่างก็จะอีกแบบหนึ่งเอารถเนี่ยรถเข็นเนี่ยไปจ่อแบบเนี้ย แล้วพี่เล็กก็ต้องหันหลังหารถแล้วก็ใช้มือ
อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขยับมาอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้
ใช่ค่ะโอ้ เอาด้านมีแรงไปก่อนนะคะ
นี่คือไม่มีแรง
ใช่
ย้ายจากรถเข็นไปเตียง
รถเข็นไปเตียงก็คือหันรถเข็น 45 องศาเหมือนเดิมเอาข้างที่มีแรงนะคะเข้าเตียงเอาพักเท้าขึ้นก่อนล็อกล้อให้เรียบร้อยหน้าเข้าหาคนไข้นะคะใช้เข่าของเรากันเข่าของคนไข้กันลื่นแล้วก็เสร็จปุ๊บนะคะจับตรงเอวเหมือนเดิมกางเกงควรเป็นกางเกงที่เป็นหูไม่ควรเป็นหูยืด นะต้องเป็นกางเกงที่มีหูแข็งแรงนะแล้วก็เสร็จปุ๊บนะคะให้คนไข้ปืดขึ้นมาแล้วก็เหมือนเดิม นะคะขึ้นไปนั่งเวลานอนก็ให้คนไข้นะคะนอนลงเป็นท่านอนตะแคงเหมือนเดิมให้มือข้างที่มีแรงนะคะ
นี่อ่อนแรง
แตะไว้ก่อนนะค่อยๆผ่อนลงนะคะโดยเราก็ช่วยเหมือนเดิม <coughs> ช่วยตรงหัวไหล่ตรงสะบักนะคะกับตรงสะโพกนะคะเหมือนเดิมค่อยประคองนะคะ แล้วก็ เกี่ยวเอาขาข้างมีแรงนะคะเกี่ยวขาข้างอ่อนแรงขึ้นเกี่ยวขึ้นค่ะปึ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปหงายเหมือนเดิม โอเคหลักการจำไว้กับเวลาจะช่วยคนไข้คือห้ามดึงแขนข้างไม่มีแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด
ขาข้างไม่มีแรงห้ามแตะห้ามดึง
ห้ามไปดึงถ้าจะช่วยตรงสะบักเพราะว่ามันจะทำให้หลุดได้ง่ายโดยเฉพาะ พวก
ข้อต่อ
ข้อต่อต่างๆมันจะหลุดได้ง่ายนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะที่สาธิตให้ดูข้างต้นน่าจะพอเข้าใจพอทำตามได้นะคะค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆหัดทำแล้วท้ายที่สุดนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นกำลังใจให้ทั้งคนเฝ้าคนดูแลและคนไข้ติดเตียงเองนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยความปรารถนาดีจากหมอบงเพื่อผู้ป่วยติดเตียงและญาตินะคะสวัสดีค่ะ